วันที่ 3 ทางคณะคาราวานก็ได้ตั้งขบวนเดินทางออกจากโรงแรมริเวอร์แควร์พาราไดซ์ มุ่งหน้าสู่เส้นทางธรรมชาติ
อยู่อีซูซุสาขาด่านช้างนะครับ
ทดสอบรถอีกรอบนะครับ ด้วยการข้ามน้ำที่มีความลึกมาก แต่รอบนี้ด้วยรถอีซูซุนะครับ สามารถข้ามน้ำได้ที่ความลึกระดับ 80 เซนติเมตร และจุดตรงนี้นะครับ ก็ต้องใช้ตำแหน่งเกียร์ four low แล้วก็ต้องขับข้ามน้ำด้วยความระมัดระวังนะครับ น้ำค่อนข้างลึก หลังจากนั้นเราก็ถึงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่น้ำน้อยนะครับ ก็ได้มอบของให้กับเจ้าหน้าที่ บริจาคของเสร็จก็เดินทางต่อมุ่งหน้าสู่ร้านอาหาร นาขวัญอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ร้านอาหาร นาขวัญอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็แยกย้ายเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้